ในลำดับต่อนนี้ไป จงตั้งใจบำเพ็ญจิตภาวนา คือเจริญสมาธิจิต ให้เกิดความสงบให้เกิดขึ้น จิตคือผู้นึกผู้คิด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งทำหน้าที่แห่งการคิดการนึกมากมาย ยิ่งนึกคิดมากมายหลายอย่างมากเพียงใด ยิ่งห่างไกลความสงบมากขึ้นเพียงนั้น เพราะต้อง ไปตามรู้ความนึกความคิดเหล่านั้น นึกขึ้นมาได้ก็ต้องไปตามรู้ คิดขึ้นมาได้ก็ไปตามคิด หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการด้วยกัน แต่จิตที่จะคิดได้ ก็เพราะตาเห็นรูป แล้วก็นึกคิดหูฟังเสียงแล้วก็นึกคิด จมูกได้กลิ่นแล้วก็นึกคิด ลิ้นได้รับรสแล้วก็รู้คิด กายถูกต้องสัมผัสในสิ่งต่างๆก็รู้สึกนึกคิด ตลอดจน อารมณ์มากระทบกับใจก็เกิดความคิดความนึกขึ้น เพราะฉะนั้นหนทางที่จะให้เกิดความนึกความคิด ซึ่งมีตามทวารต่างๆดังได้กล่าวมาแล้วนี้ ใจ จึงเป็นผู้รับที่นึกที่คิดมากในวันหนึ่งวันหนึ่ง จึงหาความสงบไม่ได้ ถ้านำธรรมะมาปฏิบัติ การนำธรรมะมาปฏิบัติก็คือให้มีสติมีปัญญา รู้จักว่า สิ่งที่เรา ได้เห็น ได้ยิน ได้รับกลิ่นได้รับรส ได้สัมผัส และมารวมรู้อยู่ที่ใจนั้นอะไรบ้าง ที่เป็นสิ่งควรปล่อยควรวาง ไม่ควรเข้าไปยึดถือ เหลือไว้แต่สิ่งที่จำเป็น ที่ควรมานึกมาคิด เมื่อใจ ลดความนึกความคิดต่างๆเกิดขึ้น ก็จะมีโอกาสเกิดความสงบขึ้นได้ เหมือนผู้เดินทางไกล ถ้ามีทัพสิ่งของทัพภาระสิ่งของมากๆต้องแบกต้องหามต้องสะพายไป มันไม่ช้าไม่นานก็จะเหนื่อยยาก ถ้าปลดปล่อยทิ้งวางเหล่านั้นออกไปเสียบ้างความเบาก็เกิดมีขึ้น หนทางที่จะเดินไกลก็ได้มากขึ้นมีฉันใด จิตนี้ก็เหมือนกัน สามารถฝึกได้อบรมได้ แต่ต้องมีสติปัญญารู้จักเก็บรู้จักปล่อย รู้จักวางให้เหมาะสมกับความเป็นไป แต่เพราะสภาพของจิต ที่ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ เคยชินแต่ความนึกความคิด และถนัดแต่ความรู้รับรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นจนเคยชิน จึงเหมือนกับว่า ความที่นึกคิดรับรู้เหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งไม่มีผลอะไรกับตน แต่ถ้าหากว่าปฏิบัติไปมากๆจนเห็นผู้นึกผู้คิด ผู้ปรุงแต่งในจิตของตนแล้ว ก็จะเห็นว่าเป็นโทษ หรือเห็นว่าเป็นหนทางแห่งความไม่สงบ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรม จึงต้องมีธรรมวิจยะ ความสอดส่องธรรม ความเลือกเฟ้นธรรม ให้เหมาะสม ซึ่งรวมเรียกว่า จิตตภาวนาหรือสมาธิภาวนา ถ้าพูดถึงความสงบ ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงสอนให้ผู้ที่จะปฏิบัติสมาธินั้น จะต้องศึกษาอุปสรรคของจิต ว่าอะไรมาเป็นเครื่องทำให้จิตไม่สงบ ดังนี้ก็คือได้แก่นิวรณ์ทั้งห้า ความนึกถึงและพอใจในรูปเป็นต้น ความเกลียดชังโกรธแค้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งของใดของหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นต้น ความที่จิต หดหู่เคลิบเคลิ้มเสื่องซึมหงอยเหงา ไม่ร่าเริงในกุศลธรรม เป็นต้น ความที่จิตฟุ้งซ่าน อยากคิดอย่างนี้ได้เดี๋ยวเดียวก็กระโดดไปคิดอย่างอื่นอีกแล้ว และความลังเลสงสัย นี่คืออุปสรรค คอยขวางหนทางความจิตความสงบของจิต ถ้าจิตภาวนาไปพุทโธพุทโธไปพอจะสงบ ไปนึกถึงเรื่องอดีตแห่งความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมา ความสงบที่กำลังจะเกิดนั้นกำลังอ่อนแอไม่แข็งแรง ก็จะสลายตัวไปทันที สิ่งที่เคยฟุ้งซ่านก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่ เพราะฉะนั้น จึงต้องมีสติคอยระวัง ไม่ให้อารมณ์ ในอดีต ที่ให้เกิดความฟุ้งซ่านมาเกิดขึ้นอีก ไม่ให้คาดการณ์ ในอนาคต ที่จะเกิดทำให้จิตฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมา ดูจิตที่สงบอยู่แต่ในปัจจุบัน ตามที่เราสวดเมื่อกี้นี้ว่า ยะตะตีตังตะหีนันตังเป็นต้น สิ่งเป็นอดีตก็ล่วงเลยมาแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ทั้งสองประการนั้นควรวางไว้ก่อน ดูจิตอยู่ในปัจจุบัน ที่เรากำลังนึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นี้ อย่าไปลืมพุทโธกับจิตที่นึกถึงกันอยู่ ถ้าหากว่า ลืมเมื่อใด อารมณ์ทางโลก ก็จะเข้ามาปรุงแต่งทันที ถ้าหากว่าไม่ลืมมีสติคอยดูจิตอยู่ จิตก็จะ เพ่งดูความสงบนั้น จนกระทั่ง ปล่อยวางไป ความสงบ ก็จะเกิดมีขึ้น เพราะฉะนั้น ท่านผู้เป็นบัณฑิต จึงได้ ตั้งคำสอนคำพูดไว้อย่างสั้นๆที่น่าคิดว่า สิ่งที่เป็นทางโลกของจิตก็คือปรุง ได้แก่ปรุงแต่ง สิ่งที่เป็นธรรม ทางจิตก็คือปรง เพราะฉะนั้นปรงเป็นธรรม ปรุงเป็นโลก หรือปรุงเป็นโลกิยะ ปรงเป็นโลกุตระ ความจริงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอน เช่นสอนให้ รู้ถึงเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย ให้รู้คติของชีวิตเป็นอย่างนี้ ก็เพื่อปรง ในทางจิตให้รู้ตามความเป็นจริง เพราะจิตของเราปรุงมากกว่าปรง ในความเป็นไปในชีวิตของเรา ทำสมาธิ ที่จะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะอาศัยความตั้งใจ ด้วยจิตใจมั่นคงว่า เราจะทำสมาธิจิตของตน ทำจิตของตนที่สงสัย ให้หยุดความสงสัย ที่ไม่สงบ ให้เกิดความสงบให้เกิดมีขึ้น ด้วยความตั้งใจเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นผู้จะทำสมาธิได้ต้องมีศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใส มีตบะความภาคเพียร มีความอดทน พร้อมด้วยมีสติและปัญญา คอยกำกับและดูแลจิตของตนอยู่เสมออย่าให้พลั้งอย่าให้เผลอ จิตที่สงบได้นั้น จึงต้องมีอารมณ์เป็นเครื่องผูก ดังที่เราภาวนากันว่าพุทโธก็ดี อื่นๆก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ ของจิตเพื่อให้เกิดความสงบ ถ้าเราไม่มีที่กำหนดรู้อย่างใดอย่างหนึ่งไว้ จิตก็ไป นึกถึงหลายอย่าง หลายสิ่ง ดังกล่าวเบื้องต้น แล้วก็เกิดความไม่สงบ เหมือนคนทำงานจับจดหลายอย่าง เลยในที่สุดนู่นจะไม่เสร็จนี่ก็ยังค้าง เป็นอยู่อย่างนี้จิตนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนึกถึงเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง ก็จะไม่เกิดความสงบเว้นไว้แต่นึกถึงแต่ในกายนี้ ที่พระศาสดาสอนพระมหากัสสปะว่า จงพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ นั่นคือกายคตาสติกรรมฐาน ให้นึกถึงผมขนเล็บฟันหนัง กระดูกเลือดเนื้อเป็นต้นเหล่านี้เวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมา เหมือนกับคำที่เราภาวนาซ้ำๆบ่อยๆว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เมื่อเวียนไปเวียนมามากๆเข้า ก็ไม่ท่องเที่ยวไปที่อื่น วนเวียนอยู่แต่ในกายนี้ ความฟุ้งซ่านอื่นๆก็จะไม่มี คือไม่ไปรับกระแสไม่ไปปรุงแต่ง อารมณ์ภายนอก แต่ที่จิตจะดูแลอยู่เฉพาะในภายในนั้น ธรรมะที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือสติ จะต้องดูแลจิตติดพันกันอยู่เสมอ จิตนึกคิดสิ่งใด ก็ต้องรู้ตามรู้ทันที ดังที่ในมหาสติปัฏฐานสูตรท่านสอนว่า จิตที่เป็นกุศล ก็รู้เป็นอกุศลก็รู้ จิตมีราคะก็รู้มีโทสะก็รู้มีโมหะก็รู้ จิตปราศจากราคะก็รู้ปราศจากโทสะก็รู้ปราศจากโมหะก็รู้ การที่ตามรู้นั้นนั่นคือสติ ถ้าสติคุมจิต ให้สม่ำเสมออันนี้ได้ จิตก็จะไม่เผลอไปไหนความสงบก็จะเกิดขึ้น และในการติดตามจิตนั้น ไม่ใช่ว่าจะสบายต้องเหนื่อยต้องยาก คือต้องพินิจพิเคราะห์ตามอยู่เสมอ ในขณะเหนื่อยในขณะยาก จะต้องอดทนต่อสิ่งต่างๆจึงต้องมีขันติความอดทน ถ้ามีอุปสรรคอันใดที่มากมายออกไปกว่านี้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยธรรมะ คือปัญญาเข้าเสริมสร้าง เข้าแก้ไขอีกส่วนหนึ่งด้วย ผู้ที่จะเจริญกรรมฐาน จึงต้องมีศรัทธามีสติมีสมาธิ มีขันติมีปัญญา คอยเป็นเครื่องค้ำจุนจิตของตนเองให้ตั้งมั่นอยู่ได้ ธรรมะต่างๆ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนแม้ธรรมเหล่านั้น จะเป็นของธรรมดาที่ได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆเช่นให้นึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย ล้วนแล้วแต่ธรรมะเหล่านั้น เป็นเครื่องขัดเกลาจิตของตนไม่ให้มีกำลังในทางคิดฟุ้งซ่าน เพราะจะเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกตัวอยู่เสมอ นึกคิดพิจารณามากๆเข้า จิตใจก็จะอ่อนลงสำรวมลง อยู่ในความสงบได้ง่าย เฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาที่เราพิจารณาหรือภาวนาไปว่าพุทโธพุทโธ ถ้าจิตสงบง่ายไม่มีปัญหา เวลาสงบ นิ่งอยู่กับอารมณ์เดียวแล้ว มีสติ มีสัมปชัญญะ รู้สึกตัวอยู่อย่างนั้นเฉยๆไม่ต้องไปนึกถึงอารมณ์ภาวนาว่าพุทโธพุทโธ ถ้าจิตสงบแล้ว คำว่าพุทโธก็หายไป ไม่ต้องไปนึกอีกดูจิตอยู่ด้วยความรู้ตัวคือสติสัมปชัญญะ เท่านั้น แต่ถ้าหากว่าภาวนาไปแล้ว จิตไม่ค่อยยอมไม่ค่อยลง จึงต้องหาอุบายให้กับจิต ที่ต้องนึกถึงความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากกันและอื่นๆและ สิ่งที่สำคัญก็คือให้รู้ว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง ซึ่งจะต้องผันผวนไปตามอาการของสังขาร วันคืนล่วงไปวัยของเราไม่รอใคร ยิ่งวันหนึ่งผ่านไปเดือนหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งผ่านไป สิ่งที่ได้รับในวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านไปคือความแก่ความเจ็บ และความตายก็ใกล้ขึ้นมาทุกขณะ มองให้เห็น ทุกเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นกับตน แต่เกิดขึ้นแล้วเห็นแล้วอย่ากลัว เห็นแล้วอย่าประมาท รีบทำความดีให้เกิดมีขึ้นคืออบรมจิตให้สงบ ที่นึกถึงสิ่งเหล่านั้นก็เพราะปราบจิตที่ไม่สงบ เพราะจิตมีกำลังทางอื่นมาก ต้องอาศัยไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงความแปรปรวนสิ่งเหล่านี้ต่างๆไป เพื่อเป็นอุบายให้จิตได้รับรู้ความจริงจะได้ ลดกำลังในความฟุ้งซ่าน เมื่อจิตเบาอ่อนลงแล้วยอมแล้ว จึงค่อยตั้งใจภาวนา ในบทใดบทหนึ่งที่เราถนัดมีพุทโธเป็นต้น และมีสติดูอยู่กับพุทโธเท่านั้น อีกประการหนึ่งถ้าหากว่าจิตอยู่กับพุทโธบ้างแล้วแม้เป็นบางครั้งบางคราว บางทีก็ลองนึกหยุดคำว่าพุทโธและนิ่งดูจิตสักครู่หนึ่ง ดูอยู่เฉยๆ ดูอยู่นิ่งๆ เมื่อเห็นว่าจิต มีอาการนิ่งอยู่พอสมควรแล้ว แต่ยังไม่สนิทนะก็พึงภาวนาต่อ แล้วก็สลับมาดูจิตอีกว่าจิตจะนิ่งได้อยู่นานกว่าคราวก่อนหรือเปล่า สับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้เรียกว่าฝึกจิต จนกว่าในที่สุด หันมาดูความนิ่งของจิต คำภาวนาก็หายไปจิตก็สงบลงนิ่งลงเย็นลง และอิ่มไปด้วยปิติ ที่เกิดขึ้นกับจิต จึงดูอารมณ์ของจิตในขณะนั้นไว้ด้วยความเป็นกลาง อย่าหลงไหลอย่าติดทำใจเป็นกลางไว้ นั่นคือสภาพเดิมของจิต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนว่าปภัสสรมิดังภิกขเวจิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเดิมทีนี้จิตเป็นประภัสสร แต่เพราะอาศัยความเห็น <coughs> ได้ยินได้ฟัง ความสัมผัส ได้กลิ่นได้รสเหล่านี้เป็นต้น ไม่มีสติ ไม่มีกำลังปัญญาคอยรักษาระวังจิตของตนไว้ จึงถูกสิ่งเหล่านั้นครอบงำ โดยไม่รู้ตัว เมื่อเวลาที่เราภาวนานี้ ก็คือย้อนเข้าหาภาวะเดิม ที่เราจะย้อนภาวะเข้าหาเดิมก็คือต้องล้างอารมณ์ที่มามัวหมอง เหมือนเรามีตะเกียงอยู่ดวงหนึ่ง มีโคมไฟคือหลอด หลอดนั้นเมื่อได้ฟันไฟมากๆเข้ากับมัวหมอง ก็ถอดมาเช็ดมาล้างเสียใหม่ ที่มาล้างเสียใหม่นั้นไม่ใช่ว่าจะวิเศษวิโสหรือใสไปกว่าเดิมก็เท่าเดิมนั่นแหละ แต่เพราะมัวหมองมากจึงต้องถอดมาล้าง เมื่อล้างแล้วใส่ไปใหม่แสงไฟก็กระจายสว่าง จิตนี้ก็เหมือนกัน ล้างจิตด้วย การปฏิบัติธรรม ถ้าหากว่าอารมณ์เป็นที่พอใจมากๆก็พิจารณากายคตาสติล้างเสีย อสุภกรรมฐาน ร่างกายคนและสัตว์ตายแล้วเปื่อยเน่า ไว้เป็นอารมณ์ให้มากๆถ้าเราเป็นคนมีนิสัยแห่งความประมาท ก็นึกถึงความแก่ความเจ็บความตายให้มากๆถ้าเรามีความโกรธง่ายใครพูดอะไร โกรธง่ายไม่พอใจง่าย ก็เจริญเมตตาธรรมกรุณาธรรม อย่าไปนึกถึงความที่เราไม่พอใจ กลับไปนึกถึงสิ่งที่ ทำให้เกิดความไม่พยาบาทไม่โกรธในบางสิ่งบางอย่าง คือคนเรา ทุกๆคนนั้นเป็นปุถุชนมีดีหมดไม่ได้ ต้องมีส่วนเสียผสมอยู่บ้าง และไม่ใช่ว่าเสียหมดจะต้องมีส่วนดีอยู่บ้าง เหล่านี้เป็นต้น ถ้าเขาทำไม่ดีแต่เขาพูดดีก็ดูความดีทางพูดของเขา อย่าไปนึกถึงความไม่ดีทางธรรม ที่เขาทำไม่ดี ถ้าหากว่าเขาทำดีแต่เขาพูดไม่ดี ก็นึกถึงความที่เขากระทำความดีอย่าไปนึกถึงคำพูดของเขา ถ้าหากว่า เขามีอุปนิสัยใจคอดี แต่บางกิริยาไม่ดีก็นึกถึงส่วนที่ดีของเขา จิตของเราก็จะไม่ไปผูกพันกับความโกรธหรือความพยาบาทเหล่านั้น อารมณ์ที่พบปะสังสรรค์ซึ่งพบกันแต่ละครั้ง ก็จะไม่ระแวงระวัง ก็จะไม่ไปรบกวนอารมณ์ที่จะให้เกิดความโกรธเกิดขึ้น เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ต้องมีสติ มีปัญญา คอยดูแลรักษาจิตของตนไว้อย่างสม่ำเสมอ สมัยใด จิตสงบแล้วท่านสอนว่า พยายามอยู่กับความสงบนั้นให้มากๆพยายามประคองความสงบนั้นไว้เฉยๆนานๆทั้งทางกายและทางจิต ทางกายนั่งอยู่นิ่งๆทางจิตนิ่งดูอยู่เฉยๆดูความสงบที่จิตนั้นย้ายหายไป ทำไว้นานๆเข้า ความชำนาญของจิตก็จะเกิดขึ้น และเมื่อความนิ่งของจิตที่สงบเกิดขึ้นบ่อยๆและนานๆแล้วเกิดความชำนาญขึ้น จะมีคุณธรรมเกิดขึ้นคือปัญญาหรือญาณทัศนะ อันจะเป็นผล ให้เกิดขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิ มีคุณมีประโยชน์ ในชีวิตของเราเป็นอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แม้เราปรารถนาความสุขเพียงใด ไม่มีอะไรที่จะให้เกิดความสุขความร่มเย็น ความดีความอุ่นใจมั่นใจเหมือนกับจิตที่สงบแล้ว จิตที่สงบแล้วมีคุณอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่า นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอย่างอื่นจะมาเทียบเท่ากับความสงบสุขไม่มี ต่อนนี้ไป จงปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง แล้วน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้จิตมีกำลังจิตชื่นบาน จิตเป็นพุทโธแล้ว เหลือไว้แต่พุทโธพุทโธเป็นอารมณ์ด้วยความมีสติ จิตที่นึกว่าพุทว่าโธก็มีสติรู้อยู่เสมอคุมอยู่อย่างนี้ไปนานๆถ้าพลั้งเผลอคราวใด ก็เริ่มต้นฝึกขึ้นใหม่ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆทำมากๆจิตก็จะเกิดความชำนาญในทางสงบ แล้วก็จะเกิดความสงบขึ้นความสงบที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนว่าเป็นสมาธินั้น เกิดได้กับทุกๆคนไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง พึงดูเมื่อคราวพระอานนท์ขออนุญาตให้หญิงบวชในพระพุทธศาสนา ทรง กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หญิงถ้าบวชแล้วเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าได้เหมือนกับชายเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิทธิ ในการทำความดีศีลสมาธิปัญญามีได้ด้วยกันทั้งนั้นต่อนนี้ไป พึงตั้งใจตั้งจิตเป็นอารมณ์ ให้เกิดความสงบแล้วภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ ตามคำสอนเพื่ออบรมจิตของตนให้สงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป